สวัสดีค่ะ วิไลวรรณ Walker ค่ะ วันนี้มาทักทายกัน กับบรรยากาศแบบ ตะวันจะตกดินนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากตอนเย็นนะคะ ก็ ที่เราได้ข่าวก็คือเหมือนที่กรุงเทพอ่ะมันจะเหมือนแบบ พี เอ็ม ฝุ่น สองจุดห้า เนาะ ก็คือแบบว่ามองไม่เห็นตึกเลยนะคะ ก็คือเราก็เลยเหมือนแบบว่าอุ้ยก็ยังพูดกับรอนเลยบอกอุ้ยทำไมมันแบบสุดยอดเลยอ่ะก็คือแบบ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเอ็ดก็คือเหมือนแบบฝุ่นหนามากแต่ถามว่าบ้านเรามีไหมมันก็ยังมีฝุ่นนะคะบ้านเราก็คือมันไม่ได้แบบว่า เคลียร์เลยไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะก็คือยังมีฝุ่นยังมีอะไรอยู่นะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ยังเหมือนแบบมีการเผาเอ่อตอตอเฟือง ตอข้าวแล้วก็มีการเผาแบบ โรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อ้อยอยู่เนาะเพื่อที่จะส่งขายโรงน้ำตาลนะคะแต่ตอนนี้ก็คือทางรัฐบาลเขาก็ประกาศว่าไม่ให้เผาอ้อยแล้วนะคะก็คือถ้าเกิดใครเผาอ้อยแล้วเอาไป ส่งที่โรงน้ำตาลก็คือจะไม่ไม่รับซื้อแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือรัฐบาลเขาเคร่งครัดเขาเริ่มเข้มงวดกับเรื่อง การเผาที่นาแล้วก็การเผาอ้อยแล้วนะคะ อ่าอันนี้ก็คือถือว่าโชคดีไปนะคะก็คือจะช่วยลดมลภาวะไปเนาะตอนนี้ฝุ่นเอ่อ สองจุดห้า มามาอย่างรุนแรงมากก็คือให้ทุกคน อ่าดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะก็คือเหมือนจะทำให้เหมือนแบบมีปัญหาเรื่องหลอดลมเรื่องอะไรอย่างนี้เรื่องอ่า อ่าไซนัสเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกคนระวังตัวด้วยนะคะก็คือป้องกันก็คือตอนนี้โควิดหายไปแล้ว ก็มาใส่แมสป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันค่ะ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเหมือนเอ่อถามว่าไกลตัวไหมมันก็ไม่ได้ไกลตัวนะคะถามว่าใกล้ตัวไหมก็คือตอนนี้ก็คือมันเหมือนใกล้ตัวของทุกคนเพราะว่า โลกอินเทอร์เน็ตโลก worldwide ตอนนี้ก็คือมันเข้ามามีบทบาทกับเราทุกคนแล้ว ทุกคนต้องสัมผัสการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะแม้แต่เด็กที่เพิ่งเกิดมาก็คือเหมือนพ่อแม่ก็เหมือนให้เขาอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็คือเหมือนตอนนี้ก็คือเหมือน เราจะใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อให้ปลอดภัยเพื่อให้แบบไม่โดนหลอกลวงยังไงเนาะก็คือวันนี้เราก็จะมาเตือนเรื่องสแกมเมอร์นะคะทุกคนก็คือสแกมเมอร์อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องจริงที่เกิดที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะคะ ก็คือเรื่องนี้ก็คือเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือเหมือนมีสาวคนหนึ่งเนาะเขาก็ไปออกเออรายการทอล์กโชว์รายการหนึ่ง เขาก็คุยเรื่องว่าเขาโดนสแกมเมอร์หลอกลวงนะคะ โดยที่วันหนึ่งเขาเขาอยู่ที่บ้านเขานะคะ ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเขานะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิง แล้วก็พูดคุยดีแล้วก็เขาบอกว่าลูกชายเขาต้องการคนแบบนี้ดูแลก็คือเราจะให้สาวฝรั่งเศสคนนี้ก็คือนามว่า เอ นะคะ ก็คืออ่าในอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกชื่อนะคะว่าชื่อของเขาคือชื่ออะไร แต่ว่าเราไม่อยากบอกเนาะเราไม่อยากเอ่อเอาชื่อเขามาเอ่ย ก็คือนามของเขาก็คือ เอ เป็นคนฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็อายุ ห้าสิบสาม ปี แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็โทรเข้ามาหา เอ นะคะ แล้วก็บอกว่าลูกเขาต้องการคนแบบเธอในการดูแลนะคะอ่าแล้วทีนี้รู้ไหมว่าผู้หญิงคนที่คอหา เอ ก็คือแม่ของแบรดพิตต์นะคะ แบรดพิตต์ใครๆก็รู้จักใช่ไหมคะ ที่เป็นเขาเป็นสามีเก่าของแองเจลิน่าโจลี่อะค่ะทุกคนเขาเป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่ดังมากนะคะ แล้วเขาก็ตอนนี้เราดูอายุของเขาอายุ หกสิบเอ็ด เนาะเขาก็เหมือนแบบว่าโลดแล่นในวงการฮอลลีวูดมานานมาก แล้วก็หล่อมากแล้วแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่นะคะ แล้วทีนี้อ่าแม่ของแบรดพิตต์นะคะ ก็โทรมาหาเอ หลังจากแม่ของแบรดพิตต์วางสายจาก เอ ไปแล้วก็มีสายหนึ่งติดต่อเข้ามาหา เอ นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นแบรดพิตต์นะคะ แล้วเขาก็คุยเขาก็แนะนำตัว แล้วคุยกัน แล้วเขาก็วิดีโอคอลเขาก็ส่งรูปเขาก็โทรคุยแชทคุย โดยใช้แบบเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ WhatsApp แล้วก็แอปพลิเคชันปลอมในการคุยกับอ่า เอ นะคะ เขาคุยกันได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ หลังจากคุยได้ปีหนึ่งก็คือแบรดพิตต์นะคะ ปลอมก็บอกเขานะคะว่าเขาต้องการเงินเพื่อที่จะมารักษาตัวของเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นโรคมะเร็งที่ไตนะคะ ก็เขาก็จะเอาเงินมารักษาเขาแล้วเงินที่ใช้ในการรักษาเขาถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ทุกคน สามสิบ ล้านบาทค่ะทุกคน มันเป็นเงินที่แบบมหาศาลมากเลยนะคะ ที่ เอ แบบว่า support ดูแลค่าใช้จ่ายให้แบรดพิตต์ในการ เขาป่วยครั้งนี้เนาะเขาก็จะส่งรูปวิดีโอคอลแล้วก็เหมือนเขาอยู่โรงพยาบาลจริง ๆ แล้วก็ทำให้เอนี่ตายใจว่าโอ้ยเขาคุยกับแบรดพิตต์จริง ๆ แล้วเอเขาบอกว่าเขาตกหลุมรักคนที่เขาคุยด้วยณตอนนี้ เขาไม่รู้ว่าใช่แบรดพิตต์จริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ยังไง แต่คนที่เขาหลงรักก็คือคนที่เขาคุยด้วย แล้วเขาก็เชื่อว่าเป็นแบรดพิตต์นะคะ เพราะว่าอ่าการพูดคุยการวิดีโอคอลการไลน์การอะไรทุกอย่างก็คือมันเป็นเหมือนแบรดพิตต์คุยกับเขาแล้วก็น้ำเสียงหรืออะไรทุกอย่างก็คือเป็นแบรดพิตต์หมดเลยนะคะ แล้วณวันหนึ่งทาง เอ ได้โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ทำให้ เอ รู้ว่าโดนหลอกนะคะ ทุกคนก็คือแบรดพิตต์เขาไปงานเดินเดินแฟชั่นโชว์งานหนึ่งนะคะอ่าแล้วเขาไปกับแฟนสาวของเขาซึ่งอายุน้อยกว่าแล้วเขาเปิดตัวแฟนในงานนั้นก็คือครั้งแรกไงคะก็เลยทำให้ทาง เอ นี่รู้ว่าคนที่เขาคุยด้วยก็คือไม่ใช่แบรดพิตต์แล้วเขาก็โดนหลอกนะคะก็แล้วก็ทางเว็บไซต์เว็บไซต์นี้รายการรายการนี้เขาก็อัปโหลดวิดีโอของ เอ ขึ้นไปในอินเทอร์เน็ตนะคะก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปรุมด่ารุมวิจารณ์รุมว่าเอว่าทำไมเหมือนแบบไม่รู้สึกยับยั้งชั่งใจที่จะที่จะคุยทางอินเทอร์เน็ตกับผู้ชายแล้วก็สูญเสียเงินให้กับผู้ชายนะคะก็คือเหมือนเอ่อมันมีการวิพากษ์วิจารณ์แบบเยอะมากจนทางรายการนะคะต้องปลดรายการออกจากเว็บไซต์นะคะเพื่อที่จะปกป้อง เอ นะคะทุกคนแล้วทางรายการเขาก็บอกว่าเหมือนแบบ เอ เขาก็เป็นเหมือนมีปัญหาสุขภาพจิตนะคะแล้วก็เป็นโรคอ่าโรคซึมเศร้าเนาะแล้วตอนนี้ทาง เอ เขาก็ได้ดำเนินการอ่าแจ้งตำรวจเรื่องที่แบรดพิตต์ปลอมเนี่ยหลอกลวงเขาแล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็คือเหมือนอ่าการที่เราผิดพลาดไปนะคะผู้หญิงคนนึงก็คือผิดพลาดไปแล้วก็เหมือนหลงรักคนที่คุยด้วยอ่ะก็คือเขาเรียกสแกมเมอร์เนาะมันก็คือเขาจะทำเขาจะรู้วิธีให้เราหลงรักอะค่ะก็ยังไงก็คือการที่เราผิดพลาดคือคนอื่นก็อย่าไปซ้ำเติมอะค่ะทุกคนก็คือเหมือนตอนที่เราผิดพลาดตอนที่เราคุยอยู่เราไม่รู้ตัวหรอกค่ะเราก็หลงรักเราก็เหมือนแบบยอมโอนเงินยอมทำให้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าคือเวลาเราพลาดแล้วอะแล้วเราโดนซ้ำจากคน ทางอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือน down รู้สึก feel เศร้า รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า รู้สึกตัวเองเล็กนะคะ ยิ่งเขามีปัญหาสุขภาพจิตด้วยอะ แล้วเป็นปัญหาของซึมเศร้าด้วย มันยิ่งจะทำให้เขา down ยิ่งกว่าเดิม ไร้ค่ายิ่งกว่าเดิมนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบ เอ อย่างเงี้ย เรา เราก็คือ ให้กำลังใจเขาอะดีที่สุด หรือว่าคุณทำได้ก็คือคุณอย่าไปเม้นอย่าไปอะไรเลยค่ะ เพราะว่า เขาเสียเงินสามสิบสิบล้านก็แบบ มันเจ็บอยู่แล้ว แล้วก็ใจก็ยิ่งแบบเหมือนแบบหายแล้ว เรายิ่งอกหักเรายิ่งเสียใจด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยนะคะ ทุกคนอย่าโอนเงินให้ใครนะคะ เงินเราอยู่ในกระเป๋านะคะ เก็บไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนาะก็เป็นอุทาหรณ์ให้เรารู้ว่า เอ่อ อย่ารักใครมากกว่าตัวเองเนาะแล้วก็ เอ่อคนที่เราไม่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตอะเราก็อย่าไปหลงรัก อย่าไป เอ่อสูญเสียเงินให้ใคร อย่าโอนเงินให้ใครนะเพราะว่าเงินเราอยู่ในกระเป๋า เราหาสามีเพื่อมา support เรา เราอย่าไป support สามี ถ้าเกิดเราอยากได้สามี เราจะเอาสามีที่แบบว่าเราต้องไปจ่ายเงินให้เขาอะเพื่อเอามาเพื่อคะเอามาเพื่ออะไร เราต้องหาผู้ชายที่สามารถดูแลเราได้ แล้วเราจะไปหาแบบว่าผู้ชายที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแมงดาเพื่อที่จะมาอยู่กับเราทำไมใช่ไหมคะก็คือเรา support เขาเขาต่อไปก็ต้อง support ตลอดต้องดูแลตลอด เราเห็นเพื่อนเรา ที่เหมือนมีแฟนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานเก่าเราอย่างเงี้ย เขา support แฟนเขา นะคะ เป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัว ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ เพราะว่าเราดูจากเขาก็คือ เรายังเหนื่อยแทนเขาเลยที่เขาต้องดูแลคนคนหนึ่งที่เขาต้อง support คนคนหนึ่งโดยที่แบบว่าคนคนนั้นเรียกตัวเองว่าสามีแต่ว่าไม่ไม่สามารถดูแลเราได้อะค่ะทุกคนก็คือเราหาสามีนะคะ ทุกคนฝากไว้นะคะ หาสามีมาเลี้ยงค่ะ ไม่ใช่ หาสามีเพื่อ เอาเขามาเลี้ยงดู เราหาสามีเพื่อให้เขามาเลี้ยงดูเราค่ะ เงินในกระเป๋าเรา อย่ายอม เอาออกให้ใครนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ bye bye ค่ะ เล่นเล่นอินเทอร์เน็ต อย่างปลอดภัยนะคะทุกคน สมัยเวอร์ไวเนาะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคน bye bye สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วย บ๊ายบาย